สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอยเพชรบันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ กะเฮากะสิมา ตรวจตราหน้าบ้านเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เฮาบ่ได้ตรวจมาประมาณ สองสามอาทิตย์ เพิ่นก็มา ลุกล้ำพื้นที่เฮาเนาะ เฮาก็เลยจำเป็นต้องสิมาตรวจสอบครับ ถ้าเพิ่นมาจับแถวนี้เฮาก็สิสายไฟไล่ครับพี่น้อง ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนว่าแนะนำว่า ยิงมากินเลยว่าซั่น เอาไปปิ้งโลดว่าซั่นเอาไปป่น เอาไปขัวเอาไปลาบ สารพัดเมนูครับ พูนเพิ่นได้ยินสิพูนเบิ่งเบิ่งเพิ่น เพิ่นอยากออก <laughs> มันเป็นเวลานอนแล้วไอ้ต่าวดุกดิก สี่ทุ่มแล้วสิมาเห่ากกกแกกแกก บ่มีครับ บ่เห็นมาไกล ปกติคือ ไอ้เว้าถึงนะ ยามค่ำเนี่ยสิได้ยินเสียงพวกเพิ่นฮ้องอยู่เลยครับ นกเขาจีแล้วเนี่ย เพิ่นสิออกมาเป็นฝูงเป็นกลุ่มพอแต่มืดเขาส่ำหนึ่งเพิ่นก็สิพากันออกมา ฮ้อง อยู่แถวพุ่นหรอกครับนะแถวหม้องเพิ่นอยู่เพิ่นนอนพุ่นละพูนแถวแถวพุ่น พุ่นใกล้ๆพุ่น แล้วถ้าเพิ่นบินมาจับสายไฟก็สิจับอยู่แถวนี้ครับ เนี่ย สายไฟแถวนั้นแถวต้นเสาไฟฟ้าทางโค้งเนี่ย นี่เพิ่นสิจับสายแถวนี้ละ บัดนี้ถ้าได้ยินเสียงบ่าวโทนก็สิสายไฟใส่นะ สายไฟใส่เพิ่นก็สิบ่มาครับ นี่ตั้งแต่มื้อคืนนั่นน่ะบ่ทันเห็นมาพอโตบ่ทันเห็นมาพอเทื่อ คืนนั้นมาแล้วก็ ที่มาจับ มานั่งเบิ่งเฮานอนน่ะนะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นมาคืนหนึ่ง ก็มาไอ้ จับอยู่ในสายไฟนี่ สองโตมาจับอยู่นี่ แต่ว่าหลังจากคืนนั้นมาก็บ่เห็นแล้วครับ ต้องมาสายไฟไล่อยู่เรื่อยๆครับบ่ให้เพิ่นมานะ ให้เพิ่นรู้ว่าเฮา จอบไล่เพิ่นอยู่ บ่นั่นก็สิอยากออกมาหยังล่ะ ดุกดิกก็บ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้องแต่ว่า หนึ่งล่ะ ไอ้ เพิ่นนอนในน้ำปูนนั่นนะ น้ำปูนซีเมนต์นั่นล่ะ แล้วบัดนี้ พอแต่เฮาล้างทำความสะอาด หรือว่าอาบน้ำให้เพิ่นแล้วบ่ได้ใช้ไดร์เป่า มันผิวบ่แห้ง ใช้เป็นผ้าขนหนูเช็ดเอานะครับ มันก็สิมีความชื้นอยู่ในโตเขาเจ้า ก็เป็นการศึกษาการเรียนรู้การเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ จากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกนี่แหละครับ ความรู้หลายๆอย่างที่ได้มาจากโลกโซเชียลนี่ถือว่ามหาศาลครับพี่น้อง ความรู้ที่ได้จากโลกโซเชียลนี่ เป็นความรู้ที่ได้มามหาศาลครับ เนื่องจากเราอ่านคอมเมนต์ เราอ่านคอมเมนต์แล้ว เราก็นำคอมเมนต์เนี่ย มาเป็นความรู้ นำคอมเมนต์มาเป็นบทเรียน บ่แม่นว่าคอมเมนต์สิมีแต่ทางดราม่า สิมีแต่ทางไอ้ ถ้าเรามองว่าเป็นความรู้ เป็นคำแนะนำมันก็สิได้ความรู้ครับพี่น้อง เรื่องใดที่เราบ่เคยรู้ เราก็บอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปว่า การเลี้ยงหมาแบบนี้นี่คือเป็นครั้งแรก การเลี้ยงแพะเป็นครั้งแรก การเลี้ยงงัวเป็นครั้งแรก พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิแนะนำมาว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เลี้ยงจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ วิธีการงัวมันต้องเฮ็ดแบบนี้ แพะมันต้องเป็นจั่งซี้บ่ หมาพันธุ์นี้มันต้องเลี้ยงแบบนี้เด้อ เราก็นำมาปรับใช้ครับพี่น้อง เราก็รับฟังทุกความคิดเห็นเนาะ แล้วเราก็นำมาปรับใช้ตามสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ครับ คือดุกดิกเนี่ย เพิ่นเป็นหมาพันธุ์ร้อน คือเพิ่นต้องนอนห้องแอร์ แต่พื้นที่ของเราคือบ่มีห้องแอร์ให้เพิ่นนอนครับ เราบ่มีห้องแอร์ให้เพิ่นนอน เพิ่นเป็นหมาสะอาด เพิ่นต้องอยู่ในพื้นที่ที่สะอาด แต่ตามสถานการณ์ของเรามันบ่มีพื้นที่แบบนั้น เราเลี้ยงแบบนั้นบ่ได้เนาะ เราก็ปรับ แต่ว่าเราก็ดูแลเพิ่นเอาครับ คือเนี่ย เราปล่อยเพิ่นเล่นมาตั้งแต่โดนเลยพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นมาใหม่ๆพู้น ปล่อยเล่นพื้นเล่นดินเล่นอิหยังเล่นทรายเล่นแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเป็นก็คือเพิ่นเนี่ยเขามาฉาบปูนนี่แหละครับ คือเราปล่อยเพิ่นเล่นตั้งแต่เพิ่นมาใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่เป็นเดือนสองเดือนเลยนะ เนี่ย แต่เพิ่นมาเป็นตอนเขามาฉาบปูนแล้วเพิ่นไปนอนน้ำปูนครับ เราก็ต้องระวัง เพราะว่าเพิ่นแพ้ปูนซีเมนต์เนาะ แต่ว่าพวกไอ้พื้นจั่งซี้นี่มันก็ บ่น่าจะมีปัญหาสำหรับเพิ่นดอก ปัญหาหลักๆเลยคือปูนซีเมนต์ครับ ต่อไปก็คือ ปล่อยได้ครับ แต่ว่า ให้อยู่ในบริเวณพื้นนั่นล่ะ กับบนเตียงนี่สิเอาออกมาเล่น แต่ว่าบริเวณฝั่งนี้ก็คือสิบ่ได้ให้ไปแล้วครับยามมื้อเช้า ถ้าแม่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วถ่ายคลิปแล้วก็จั่งค่อยสิพาเพิ่นมาเล่นเตียงเนาะ บ่ให้แล่นนำก้นครับ อาจสิจนกว่าเพิ่นสิเซาพู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นแบบคล้ายๆเป็นผิวหนังน่ะ คุณหมอว่าเพิ่นเป็นเชื้อรา ในคอมันเป็นแผลเป็นเชื้อรานะ เพิ่นก็ตัดขนตัดหยังไอ้โกนขนออกแล้วก็พ่นยาเป็นเป็นสเปรย์ เพิ่นก็ให้สเปรย์มาขวดหนึ่งให้ยากิน ก็หาเชื้อราป้องกันเชื้อรามาอีก ใส่ผสมอาหารให้เพิ่นกินนะครับ ผสมไส้กรอกผสมอิหยังนี่ละ ก็ รักษากันไปครับ เพราะว่าเบิ่งมื้อวานน่ะ จับเบิ่งในคอในหยังก็บ่มีนะ พวกแผลพวกนี้บ่มี แต่พอมา มื้อนี้เออจับเบิ่งแล้วมันมัน มันถือว่ามันลุกลามเร็วครับ ก็เลยต้องไปหาหมอก่อนกำหนดสองมื้อ ปกติแล้วเพิ่นได้รอบวัคซีนเพิ่นคือวันที่ยี่สิบสองครับ แต่หมอเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่ามาก่อนก็ได้ หรือว่ามาหลังมื้อสองมื้อก็ได้จั่งซี้นะ ก็เลยตัดสินใจต้องพาเพิ่นไปอย่างรวดเร็วครับ เดี๋ยวมันสิช้าบ่ทันการเนาะ นี่ครับพี่น้อง ต้องมาไล่อยู่ซุมื้อครับ ต้องมาไล่ซุคืน กะซั้นเพิ่นก็สิได้ใจครับ เพิ่นก็สิมาเยี่ยมยามเฮา ซึ่ง หลายคนก็เชื่อว่า มาบัดใดก็บัดนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไม่สบายทีไร สัตว์เลี้ยงของน้องต้องมีตัวใดตัวหนึ่งน่ะ คล้ายๆว่า ถ้าบ่สบายก็ ตายไปจั่งซี้นะ นี่คือ รอบนี้คือน้องอุ๋งอิ๋งมันบ่สบายแรง แต่ก็มาเป็นแบบคือกันกับ ไอ้สิมีพวกสัตว์เลี้ยงของเพิ่นคอยแบ่งเบาภาระ เรื่องเบาอาการเจ็บปวดของเพิ่นนำนะครับ ก็ดูแลกันไปครับพี่น้อง ทางบ้านก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ เรื่องพวกนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบ่แม่นเรื่องงมงายเนาะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็ ปล่อยผ่านเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็บ่เห็นนกเขามาไก่เนาะก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่เพิ่นบ่มาไก่ครับ ขอให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี นอนหลับฝันดีครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พักผ่อนอีกหนึ่งคืนครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ สำหรับคลิปนี้ฝันดีทุกคนครับพี่น้อง สวัสดีครับ